เมนูอาหารทำมันทุกวันก็คิดอะไรไม่ออกใช่ไหมครับทำเมนูง่ายๆกันบ้างครับ
แล้วเดี๋ยว
เมนูสันคอหมูผัดพริกแห้งอร่อยข้าวหมดหม้ออีกแล้ว เริ่มตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยกระเทียมโขลกครับ วันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ กลิ่นเขาจะหอมหน่อยนึง แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งครับ ที่โขลกแล้วนะครับ ลงไปเลยครับ ใช้พริกแห้งนะครับ ความเผ็ดเขาจะมีความเผ็ดร้อนขึ้นมามากกว่าพริกสดนะครับ ผัดแป๊บเดียวก็เหลืองหอมแล้วล่ะครับ ใส่สันคอหมูลงไปเลยครับ 300 กรัมครับ วันนี้เลือกใช้เป็นสันคอหมูนะครับ เขาจะมีเนื้อมันแทรกขึ้นมานะครับ แล้วก็มีความนุ่มอยู่ด้วย โอ้โห วัตถุดิบนี้เชฟชอบมากๆเลยครับ ใครชอบส่วนอื่นก็ไปปรับแต่งกันได้นะครับ สันคอหมูสุกแล้วครับ เชฟก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ ให้มีความคลุกคลิกคลุกคลิก วันนี้เราคลุกข้าวกินอร่อยแน่นอนครับ ผัดต่อไปสักแป๊บหนึ่ง เนื้อก็เริ่มนุ่มแล้วก็สุกกันเกือบหมดแล้วนะครับ มาปรุงรสชาติกันเลยครับ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยนางรมอีก1ช้อนโต๊ะครึ่งครับ น้ำตาลทรายอีก1ช้อนชาครับ ผงปรุงรสก็อีก1ช้อนชาครับ ผัดทุกอย่างให้ละลายเข้ากันให้หมดเลยครับ ผัดไปสักพักหนึ่งเชฟรู้สึกว่าสีสันเขายังไม่เข้ากันดีนะครับ เชฟเลยใส่ซีอิ๊วดำลงไปอีก1ช้อนชาครับ หยอดลงไปนิดนึงครับ ให้สีสันเขาเข้มข้นน่ากินขึ้นครับ ตามด้วยพริกจินดาแดงซอยนะครับ ตัดสีแล้วก็เผ็ดร้อนขึ้นมาอีกเล็กน้อย แล้วก็ตบท้ายด้วยใบโหระพาเลยครับ หอมขึ้นมาเลยแหละครับ
ดูขนาดทีนะ
ผัดให้หัวโหระพาของเราโดนความร้อนให้หมดเลยนะครับ ขึ้นไปก็จะได้ไม่ดำ นี่แหละครับ เมนูง่ายๆนะครับ ลองทำตามกันดูนะครับ เห็นง่ายๆอย่างนี้นะครับ ตักขึ้นโต๊ะลงไปนะครับ มีน้ำปลาพริกไว้อีกสักถ้วยหนึ่งกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยครับ โอ้โห แค่นี้ก็ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ เมนูนี้ลองทำกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ